กราบสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมยิงปืนมาใหม่อีกแล้ว อย่างเกม T R T T สาม Arena นะครับ โอ้เป็นเกมยิงปืน มีตัวให้เลือกมากมายครับ นี่ก็คือรวบรวมฮีโร่โอ้ยมีอย่างเยอะ นี่ตัวอะไรวะ โอ้ดูไม่ได้ด้วย มันต้องไปกดดูตรงไหนก็ไม่รู้ เกมนี้ก็สามารถเสริมเพื่อได้นะครับ แต่เราจะไม่เสริม เราจะมาเล่น ตอนนี้มีหมวดเดียวครับหมวดทีมเนมแม็กหมวดอื่นยังไม่ปลดล็อกยังไม่ถึงเล่นยังไม่ถึง <laughs> ไปกันเลย เริ่ม ตอนนี้เราก็อยู่กับสนามที่ไหนไม่รู้ คอโล่งจำกัดจำกัดตันโดยี่สิบตัว โอเคเลยจ้า มาเรามีปืนแต่อย่างเงี้ย เกมนี้มี skill แต่ต้องหาเก็บเอานะจ๊ะ มาครับ มาแล้ว มาแล้วหนึ่งหนึ่งสองสามอ้าว ไปคนแรกเลย ไปคนแรกเลยเป็นไงใช้ยากวะ ขอปืนนี้ละกัน ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปืนด้วยว้าป้องป้อง โอ้โห คนเดิมอีกแล้ว สุดยอด มา มา ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เราไปไม่ได้เฉยเลย แหม เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยครับ เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยครับไม่นี่โป้งหนึ่งคิว เฮดช็อตครับ มาครับ โอ้ย โอ้โห กระโดดครับ เรียบร้อย เราเนี่ยเรียบร้อย ไม่ใช่ใครหรอก มาปึ๊บกระโดดได้ มา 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 โอเค มา ไม่เป็นไรเป็นไงวะ ช่างมันเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปืนดีกว่า ขอเลยตานี้ตบปัง ปัง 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 headshot ปัง ทำอะไรพวกกูไว้ ทำอะไรพวกกูไว้ ฮะ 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 ทำอะไรหรอ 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 มา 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 ไว้ตาย ไว้เราตาย อยู่ไหนวะ ชึบ อ่า อ่า มา เฮ้ย อยู่ไหนจ๊ะ มาแล้วครับโต ตอนนี้เราก็ทีมเราก็นำสิบห้าเราก็ตายรัวๆแล้วครับ ตายรัวๆแล้วครับ ตายรัวๆแล้ว โอ้โห โอ้โห กระเด็นเลย ไม่เหลือแม้แต่เงาตัวเอง ไม่น่า ไม่น่า แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เราจะสู้สุดขีดสุดกำลัง แต่ดอกอาร์สามตัวเราก็ชนะแล้ว สองตัว แล้วก็ตัวหนึ่ง ยิง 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 วิทอริง ตัดไปอีกสักตาหนึ่งละกัน ตัดไปเลยละกันไป ทีมเราเอง โอแมงธนู โอ้โหย แล้วเราตัวเวลแรก ดีเยี่ยม ดีสุดๆไปเลย มา เราพร้อมแล้ว ไป ไปกันเลย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่นี่ นี่ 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 ไม่โดนเลยเหี้ย ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย นี่ เฮ้ย นี่ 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 ไหน นี่ จุกเก่ง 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 หนึ่งคิว หนึ่งคิว แล้วก็ล่วงอีกหนึ่ง อะไรครับเนี่ย บ้านะ เป็นไปไม่ได้ ที่เราจะตายอย่างน่าสมเพชอย่างนี้ เอาเป็นไปไม่ได้เฮ้ย โอ้ย โอ้โห มันกระโดดสูงจังวะ กระโดดสูง มันมี โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าเพื่อนเราไม่มาช่วยเราตายไปนี่ เราได้ แม่งเท่งอยู่ตรงนี้เลยทำไมวะ ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ ก็มาสิเฮ้ น่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ น่าตัวกลัวจังเลยตายอีกแล้ว ตายแล้ว มาใหม่มาใหม่ ไหนกันหมดวะ ไหนวะ ตัวธนูตัวธนูเอาเหี้ยธนู มาเอา skill โอ้โห ธนูไม่โคตรแรงเลย สองนัดตาย สองนัดตายแต่จะไม่ยอมแพ้ มาแล้วครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไปไป โกโก้ศัตรูสองตัว โจมตี มันเพิ่มสามตัว แล้วโดนระเบิด มา โกโก้ไปเร็วเร็ว ตอนนี้เรากำลังรับกองสนับสนุน แต่ไม่รู้ว่าประตูเราอยู่ไหน เฮ้ยป้อง ยะโอ้โห ป้องป้องป้องเรียบร้อยหนึ่ง ป้อง ป้องป้องป้อง ป้อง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  ป้องเรียบร้อย ตายซะงั้น ศัตรูอยู่โน่นศัตรูอยู่โน่น โกโก้ ไป อ้าว ตัวอยู่นี่เต็มเลย เต็มเลย มันเต็มเลยอะโอ้ฝั่งนู้นก็มีฝั่ง ป้องป้อง ป้อง ป้องเรียบร้อยหนึ่งแล้ว ในนี้มันต้องมีเปล่าวะ มี มีตัวหนึ่งอ่ะ อยู่บนอ่ะ อยู่บนอ่ะ ไปที่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยป้อง ป้องโอ้ย ป้องเรียบร้อย จบแล้ว มันจบแล้วนาย มันจบแล้วนาย แต่ตอนนี้เราก็ตามตามสิทธิ์ เราต้องมีสิทธิ์แซง เราจะไม่ยอมแพ้ ในที่สุดแล้ว ไป โกโก้ มันอยู่นั่น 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 ไป ไป โอ้โอ้โอ้ย ป้อง เรียบร้อย พ่ายแพ้สินะ โอ้คำนี้ โอ้ ไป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 ชิวชิวชิว ไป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  อยากเล่นเกมนี้ก็ยิงลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้าโชคดีครับ ไปละบ๊ายบาย